สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่า คนที่เป็นสาวโสด หรือว่าหนุ่มโสดนะคะ สามารถที่จะรับบุตรบุญธรรมได้ไหม เบื้องต้นข้อที่1เลยนะคะ ถ้าท่านจะรับบุตรบุญธรรม ท่านจะต้องมีอายุห่างจากบุตรบุญธรรม 15 ปีนะคะนี้ท่านก็ผ่านไปแล้วข้อหนึ่งนะคะ แล้วถ้าท่านเป็นสาวโสดไม่มีแฟนไม่มีคู่ หรือเป็นหนุ่มโสดไม่อยากได้แฟนแต่ว่าอยากได้ลูก หรือว่ารับเด็กมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหม อันนี้ท่านสามารถยื่นได้นะคะ แต่จะได้หรือไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของพมจ.หรือว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พิจารณานะคะ เขาก็จะมีตั้งคณะกรรมการพิจารณาก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าท่านไม่มีปัญหาอะไร ท่านมีเจตนาที่ดีที่จะสามารถเลี้ยงดูเด็กได้ ส่งเสริมการเรียนการศึกษาได้ ประเมินจากการสอบถามทุกอย่างแล้ว ท่านไม่ได้เอาเด็กมาเลี้ยงเพื่อจะอยู่รับใช้ หรือว่าเพื่อจะ เป็นอะไรสักอย่างกับท่านที่ไม่ใช่ลูกนะคะ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้สัญญาว่าจะได้ทุกคนนะคะ ก็ลองไปยื่นดูนะคะ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ ถ้าใครที่ไปยื่นแล้วได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ป้าปอฟังบ้างนะคะ อันนี้คือป้าปอสอบถามมาจากเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาค่ะ เราจะเอาเอกสารอะไรไปบ้าง
เบื้องต้นก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้าน
แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเรานี่ค่ะ แล้วก็ไปเขียนคำร้องที่พมจ.นะคะ แล้วเขาก็จะนัดแนะเวลาว่าท่านจะต้องมาสัมภาษณ์กับคณะกรรมการ วันนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าผ่านตรงนั้นก็ค่อยยื่นเอกสารไปตามลำดับนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่อยากมีบุตรบุญธรรมโชคดีนะคะ ป้าปอก็รู้สึกขอบคุณนะคะ รู้สึกดีกับท่านที่อยากจะเลี้ยงเด็ก เพราะว่าจะได้เป็นการให้โอกาสเด็ก ให้โอกาสเยาวชนของชาติ ก็ขอให้ทุกท่านที่อยากมีบุตรบุญธรรมได้สมหวังนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรสงสัยก็เขียนถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากให้ป้าปอทำอะไรหรือช่วยอะไรก็บอกได้เลยค่ะ อยากให้ปรับปรุงอะไรก็บอกได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็นำเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ